วันนี้เป็นไงบ้างครับมาที่สยามอินเตอร์การประมูลคิดยังไงครับกับเรื่องราคาเรื่องของการบริการ
บริการดีครับเป็นกันเองราคารถก็น่ารักครับน่ารัก
มีเสียงกระซิบมีเสียงกระซิบจากข้างหลัง สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับคลิปบทสัมภาษณ์ลูกค้านะครับวันนี้ผมบอกเลยผมเจอลูกค้าสยามอินเตอร์การประมูลกลุ่มหนึ่งน่ารักมากมากันทั้งครอบครัวเลยวันนี้มาบอกผมตั้งแต่ที่หน้าประชาสัมพันธ์แล้วบอกว่าจะมาเอารถยังไงก็ต้องให้ได้นี่ท่านนี้เลยมาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าความรู้สึกในการมาใช้บริการครั้งแรกของพวกเขาเนี่ยเป็นยังไงนะฮะเขารู้สึกประทับใจหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันเดี๋ยวสวัสดีครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ผมหน่อยครับ ไม่ทราบว่าลูกค้าครับชื่ออะไรครับ
ชื่อคุณธวัชชัยครับ
เดี๋ยวรู้สึกจะกลัวกล้องหมดทุกคนเลย <laughs> วันนี้เป็นไงบ้างครับมาที่สยามอินเตอร์การประมูลเนี่ยมาครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
เป็นครั้งแรกครับ
ครั้งแรกแล้วรู้จักกับพวกเราได้อย่างไร
ครับผม อ๋อดูจาก YouTube ครับผม
YouTube Facebook
ครับผม
แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะแล้วทำไมวันนี้แบบกำลังใจมาเยอะเลยฮะวันนี้
ช่วยๆกันดูครับ
ช่วยกันดูออกมาคนเดียวไม่ได้อบอุ่นครับครอบครัวนี้คิดยังไงครับกับเรื่องราคาเรื่องของการบริการยังไงบอกให้คุณผู้ชมได้ดูให้ฟังนิดนึงนะฮะ
บริการดีครับเป็นกันเองราคารถก็น่ารักครับน่ารัก
มีเสียงกระซิบมีเสียงกระซิบจากข้างหลัง <laughs> บอกอะไรกับคุณผู้ชมนิดนึงว่าคนที่ยังไม่เคยมาประมูลกับเราแล้วก็อยากจะบอกกับเขายังไงบ้างครับ
ถ้าคนที่ยังไม่เคยมานะครับต้องมาลองดูครับรับรองว่าสนุก
<laughs> โอเคครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาใช้บริการนะครับหวังว่ามีโอกาสหน้าจะได้เจอหน้าเจอตากันใหม่นะครับยังไงก็บอกต่อๆกันด้วยนะยังไงผมขอบคุณมากครับครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทสัมภาษณ์ลูกค้านะครับวันนี้นะครับก็โหช่างน่ารักและเกินมาทั้งครอบครัวนะครับแล้วก็ที่ผมยินดีคือเรื่องของการบริการกับลูกค้าที่ประทับใจในราคารถที่ได้ไปนะครับรวมถึงการบริการต่างๆตรงนี้นะครับก็ทำให้เรารู้ว่าลูกค้าของเราที่มาทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าก็ยังประทับใจการบริการที่สยามอินเตอร์การประมูลครั้งหน้าคลิปหน้าผมจะสัมภาษณ์ใครต่อให้ติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมแบงค์จากสยามอินเตอร์การประมูลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ